SPIZAA CHANEL สวัสดีครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสรุป วงเงินในบัตรคนจนนะครับ ที่เหลือในเดือนมิถุนายน 2564 นะครับ ในวันอังคารที่ 1 มิถุนายน 2564 มีจำนวน 3 รายการนะครับ 1. ค่าโดยสารรถสาธารณะ 500 บาท ไม่สามารถกดเป็นจำนวนเงินสดได้นะครับ ค่าโดยสารรถประจำทางขสมก.และรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ซึ่งจะได้รับเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในกรุงเทพและ 6 จังหวัดปริมณฑลได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐมนะครับ ค่าโดยสารบขส.รถทัวร์บขส.500 บาทนะครับ ต่อคนต่อเดือน ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนด โดยนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรประชาชนไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารบขส.นะครับ ค่าโดยสาร ทางรถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคนและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะครับ โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปขอรับสิทธิ์ได้ในจุดจำหน่ายตั๋ว รถไฟโดยสารนะครับ ส่วนลดค่าซื้อ ก๊าซ LPG ก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคน ต่อ 3 เดือนนะครับ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรไปซื้อก๊าซ กับร้านค้าที่ร่วมรายการ กับกระทรวงการพลังงาน ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะครับ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200 ถึง 300 บาท ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกันนะครับ วงเงิน ชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต สินค้าเพื่อการศึกษา และวัตถุการเกษตร ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดครับ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาท ต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ 300 บาทต่อเดือนต่อคน นะครับ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 บาทถึง 100,000 บาท ต่อปีจะได้รับวงเงินช่วยเหลือ 200 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับในวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน 2564 จำนวน 2 รายการนะครับค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเดือนละ 100 บาทและลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยเมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนนะครับจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน 2564 จำนวน 2 รายการค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาทและลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเมื่อบิลค่าน้ำมาผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองเงินจ่ายสดออกไปก่อนนะครับจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 มิถุนายน 2564 ซึ่งสามารถจะนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มากดเป็นเงินสดได้เลยนะครับค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับสิทธิ์คือ ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาทและได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดออกไปก่อนนะครับจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสด ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 มิถุนายน 2564 นะครับซึ่งสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมากดเป็นเงินสดได้เลยนะครับในวันอังคารที่ 22 มิถุนายน 2564 มีจำนวน 1 รายการนะครับเบี้ยคนพิการเพิ่มเติม 200 บาทสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยคนพิการเพิ่มเติม 200 บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ 800 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับทุกวันที่ 10 ของเดือนรวมจะรับเบี้ยคนพิการเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับโดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยคนพิการเข้าในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ 22 ของเดือนโดยมาตรการนี้จะมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงกันยายน 2564 นะครับ นอกจากนี้ในส่วนผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี แม้ไม่มีบัตรคนจนก็จะได้รับเบี้ยคนพิการเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากท่านใด พี่ๆน้องๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ก่อนใครครับ ขอบคุณครับ